สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆ ใช้เว็บไซต์ pdf to excel online dot com นะครับ มาแปลงจาก Pdf ให้กลายเป็น Excel นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแปลง Pdf เป็น Excel แต่ว่าไม่อยากลงโปรแกรมนะครับ อยากจะแปลงเป็นแบบออนไลน์ไปเลย หมายถึงว่าเราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมในเครื่อง เพื่อนๆก็สามารถใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า pdf to excel online dot com ได้นะครับ วิธีการแปลงนะครับก็จะมีอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ติดตั้งลงในเครื่องนะครับ หากเพื่อนๆอยากจะได้โปรแกรมนี้เอาไปใช้งานนะครับ กดที่ try free นะครับ ก็คือทดลองใช้งาน สิบสี่ วันนะครับ ตัวนี้ก็จะแบบทดลองใช้งานนะครับ ถ้าเป็นแบบ business ก็จะมีในส่วนของ business อยู่นะครับนะแต่ว่าอันนี้เราก็จะเป็นแบบใช้งานแบบแปลงออนไลน์อย่างเดียวนะครับนะก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการก็ให้เพื่อนๆกดนะที่คำว่า select your file นะครับแล้วก็เลือก Pdf ของเพื่อนๆที่ต้องการจะแปลงให้กลายเป็น Excel นะครับ แล้วก็กด Open สังเกตเห็นว่าไฟล์ Pdf นะมีเช็คถูกเขียวนี่แสดงว่าไฟล์ต้นฉบับนี้ของเพื่อนๆที่นำเข้ามานี้ถูกต้องแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆพิมพ์อีเมลลงไปนะครับนะอีเมลนี้ควรเป็นอีเมลจริงนะครับนะถ้าเพื่อนๆอยากจะทดลองใช้งานจริงนะครับ เป็นอีเมลจริง เพราะว่าเขาจะต้องส่งไฟล์ที่ convert แล้วให้เราทางอีเมล เพื่อนๆก็ล็อกอินอีเมลของเพื่อนๆแล้วก็ทำการดาวน์โหลดในอีเมลนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ต้องเป็นอีเมลจริงนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่คำว่า convert now ครับ รอสักครู่นะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า pdf to excel online dot com ก็จะทำการ convert Pdf เป็น Excel ไฟล์ให้กับเพื่อนๆนะแล้วก็ส่งไปทางอีเมลนะครับอันนี้สังเกตเห็นว่าเสร็จแล้วนะครับนะเป็น Pdf ไฟล์เป็น Excel แล้วนะครับ อยู่ในอีเมลของเพื่อนๆแล้วนะครับ ลองล็อกอินเข้าไปตามอีเมลที่ใส่เอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ หากเพื่อนๆชอบถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ